รีวิวเอารถขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะช้าง วันนี้ 18 เมษายน 2568 เราอยู่กันที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะ หน้าที่ของเราคือเข้าคิวนะคะ เข้าคิวไม่ต้องลงจากรถ แล้วก็เตรียมเงินสดให้พร้อม เพราะว่าที่ท่าเรือเนี่ยเขาจะไม่รับสแกนรับเป็นเงินสดเท่านั้น ผู้ใหญ่ 80 เด็กเท่าไหร่คะพี่ เด็ก 30 รถยนต์ 120 ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วเราก็มายื่นตั๋วตรงนี้นะคะ เขาจะตรวจบัตรเอาบัตรให้เขาตรวจค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ เรือรอบแรกของอ่าวธรรมชาตินะคะ จะออก6 โมงครึ่งที่ท่าเรือก็จะมีห้องน้ำมีร้านอาหารจำหน่าย ส่วนเราก็รอเข้าคิวอย่างนี้ก่อน ถึงคิวแล้วนะคะ วันนี้เรารอเรือประมาณ 45 นาทีนะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกให้เราขึ้นเรือ ก่อนที่จะมาถึงท่าเรือนะคะ ก็แนะนำให้ทานข้าว อะไรมาให้เรียบร้อย เพราะว่ามันเป็นความไม่แน่นอนว่าเราจะต้องรอเรือนานเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถลงไปในเรือนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะโบกให้เราว่าให้เราจอด อยู่เลนไหน วันนี้ก็จะเป็นปลายปลายเทศกาลนะคะ แต่รถก็ยังมาเยอะกันอยู่เลย เจ้าหน้าที่ก็จะโบกให้เราจอดให้มันชิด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 ๆแบบนี้ เมื่อรถจอดแล้วนะคะ เราจะรออยู่บนรถก็ได้ หรือว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งรออยู่ด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีขนมมีน้ำจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีที่นั่ง เรือจะมีชูชีพบริการด้วย ที่นั่งค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟ มีร้านขนมจำหน่าย มีห้องน้ำบนเรือด้วยนะ ปลายปลายเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเกาะช้างกันเยอะเยอะมากเลยนะคะเนี่ย การขึ้นเรือจากอ่าวธรรมชาติไปเกาะช้างนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เกาะช้างในเดือนเมษายนเนี่ยภูเขายังเขียวสวยงามมากๆเลย มาถึงแล้วเรามาถึงเกาะช้างแล้ว เดี๋ยววันนี้เราเจอกันที่เกาะช้างพาราไดซ์ฮิลนะคะ